บางคนก็บอกว่านี่คือเมืองของขบถ เมืองของผู้มีอิทธิพลมาเฟียทั้งหลาย ซึ่งผมก็สัมผัสได้ถึงความขบถของคนนาโปลีนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าดูเป็นเมืองที่มีความรุนแรงอะไรหรอก แต่ว่าสัมผัสได้จากการแสดงออกบน street art ที่ Spanish Quarter มันเป็นเหมือนสถานที่ที่เล่าเรื่องราวของเมืองที่เต็มไปด้วยความฝัน ความผิดหวัง และก็ความฝันของคนที่นี่ครับ ศิลปะนี่แหละ คือพลังเงียบของคนธรรมดาที่ไม่เคยยอมจำนนให้กับใคร เดินผ่านจัตุรัสของมาราโดน่าทำเอาผมขนลุกเลยครับ ถึงพลังของความศรัทธาของคนที่นี่ ที่เขาบอกว่าคนนาโปลีบูชามาราโดน่าไม่ต่างอะไรกับพระเจ้า นั่นคือเรื่องจริงเลยครับ เพราะงานศิลปะไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแกลเลอรี่ แต่สามารถอยู่บนกำแพงข้างถนน เพื่อที่จะสื่อสารให้ทุกคนได้มองเห็น ได้อ่าน และก็ได้รู้สึกครับ นาโปลี เมืองแห่งมาเฟียแล้วก็ขบถ มันก็มีแบบแผนในแบบของเขาเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูวุ่นวาย แม้ว่าจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ แต่ผมว่ามันมีความอบอุ่น และมันก็มีเสน่ห์ เสียดายที่เรามีเวลาสำหรับที่นี่น้อยไปหน่อยครับ แล้วก็คิดว่าต้องกลับมาสัมผัสด้านต่างๆของที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งครับ